หลับตาเบาเบาพอสบายสบยหลับตาเบาเบาพอสบายสบายผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรา อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งตึงหรือเกร็งนะจ๊ะให้ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วก็นึกถึงบุญที่เราทำผ่านมานับพบนับชาติไป่ทนมาจนกระทั่งถึงวันนี้ ที่เราได้มานั่งฟังธรรมกันโดยสวดมนต์บูชาพระร,รัตนไตรัยรารวมเป็นดวงบุญใสใสติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเหลือจะเดินขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะเป็นดวงบุญที่ใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่จระไหแล้วไม่มีตำหนิเลยหรือใสเหมือนน้ำแข็งเหมือนกระจกขันช่องที่ส่องเงาหน้านะจ๊ะให้ใสบริสุทธิ์ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญน,นะจ๊ะให้ใจหยุดนิ่งๆ นุมน่มๆเบาๆสบายๆไปที่กลางทวงบุญนั้นหยุดนิงน่งๆนุมน่มๆเบาๆสบายๆไปที่กลางดวงบุญที่อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะจ๊ะให้หยุด ใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะจ๊ะหยุดไปเรื่อยๆนิ่งไปเบาๆสบายในหลักการทิฏฐนจิตในอนุภาพแห่งบุญทุกบุญดังกล่าวก็ทั่งบุญที่เราได้จเจริญสมาธิภาวนาะ ให้เราสมบูบรณ์ไม่ได้ลปสมบัติทรับสมบัติคุณสมบัติลาบยศสรรเสริญสุขมรพลนิพพานเกิดมาก็แห่งอรลึกชาติได้เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัยสร้างประมีเลื่อยไปจกนกระทั่งหมอตยุคไขไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมบาปกรรมอันใด ่ิ่ามิใจตกต่ำนำไปสู่อาบายก็จะได้กระทำให้ดำเนินชีวิตถูกต้องไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตคิดสร้างบารมีอย่างเดียวไปจกนกระทั่งหมดอายุขมันละโลกไปก็ให้ไปพักกลางทางที่ดูสิบุรีว่บงบนพิเศษเขตบรลมบริษัท ถึงเวลาที่จะลงมาสร้างบาร,รมีก็ให้มีอุปกรณ์ในการสร้างบาร,รมีให้สมบูรณ์ที่จะทำให้ได้สร้างบาร,รมีได้สะดวกสบายจกนกระทั่งหมดอายุขไขไปทุกพบุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งดำหลักอาิฏฐานจิตอย่างนี้ไปเป็นต้นนะจ๊ะ ส่วนปัจจุบันในชาตินี้เรายัางสร้างบารมีอยู่ให้ร่างกายและแข็งแรงเรา,าจะจากโครคภัยไข้เจ็บอายุขายยืนยาวสร้างบารมีกันไปนานๆให้มีสายสมบัติเชื่อมโยงทรัพยาบให้เราได้มาสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักมาจกสิ้น ให้ครอบครัวอบอ,อุ่นเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวตัวอย่างของโลกให้เราได้เข้าถึงธรรมะอย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้อย่างถูกต้องตรงไปตามความมีจริงทุกประการก็อธิษฐานกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ สัพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสตีิภะวันตุเตสา